สอนตีความท้าทายมหกรรมเกม Clash สุดเร้าใจอย่างง่าย ก่อนโจมตีแก้วขออธิบายจุดลงคนเถื่อนและก็ปิลับลวงก่อน เราจะลงคนเถื่อนตรงกลางเส้น เพื่อเปิดการทำงานของกับดักโครงกระดูกตรงนี้เลย ปล่อยลงไปตรงกลางครับก็จะดึงกับดักโครงกระดูกออกมา แล้วก็ด้านซ้ายนะครับตรงกลางเส้นเหมือนกันปล่อยลงไป จุดที่สามครับแล้วก็จุดที่สี่นะครับคือด้านล่างของเสามรณะนะครับกดที่เสามรณะได้เลย แล้วลงไปที่ด้านในสุดเลยนะครับแล้วก็จุดสุดท้ายนะครับจุดที่ห้าคือด้านขวาตรงนี้นะครับก็จะเปิดการทำงานของกับดักโครงกระดูกนั่นเอง และต่อไปนะครับก็จะเป็นการลงกอบลินนะครับกอบลินเนี่ยลงด้านซ้ายนะครับลงไปด้านหน้าของที่เก็บทองคำเลย แล้วตรงนี้นะครับปล่อยลงไปที่ ดอกไม้นะครับอันล่าง ก็จะเปิดทอร์นาโดสองอันได้นั่นเอง นี่คือวิธีลงคนเถื่อนและกอบลินนะครับเพื่อที่จะเปิดการทำงานกับดักโครงกระดูกและกับดักทอร์นาโด เมื่อคุณผู้ชมทราบตำแหน่งลงแล้ว เดี๋ยวเราไปตีจริงกันเลย ก่อนโจมตีให้ปรับปูเป็นโหมดอากาศก่อนทำได้โดยกดที่ไอคอนปู เลือกลูกปีกด้านขวา ปูจะเหาะได้ ไม่ต้องกังวลเรื่องกับดักลูกโป่งสีดำด่านนี้ไม่มี การเล่นจะต้องลงให้ไว ถ้าลงช้าอาจไม่ทันเวลา แก้วจะอธิบายอย่างละเอียดเลย มาถึงนะครับลงไปด้านล่าง ให้ใช้เครื่องยิงลูกไฟนะครับลงไปที่คบเพลิง ลงไปด้านล่างหน่อยเนาะ เพราะว่าปูเดนอาจจะยิงมาถึงได้นะครับ แล้วก็เครื่องยิงลูกไฟจะยิงไปที่ป้อมปูเดนสองนัดนะครับจะพังลงไป พอป้อมปูเดนพังลงไปนะครับให้ผู้ชมปล่อยมินเนี่ยนหรือลูกกระจอกที่แก้วเลือกไปตอนนี้เนี่ยปล่อยลงไปนะครับเพื่อที่จะสกิดบ้านนะครับแล้วก็บ้านจะป้องกันตนเองทำให้เครื่องยิงลูกไฟสามารถที่จะโจมตีบ้านได้นั่นเอง แล้วมาด้านขวานะครับทำการเชเจแล้วปล่อยเจไปที่คบเพลิงด้านขวานะครับเจอเทสลาโจมตีเสร็จใช้ท่าไม่ตาย ก็จะปาโล่ออกไปนะครับแล้วก็จะยิงหอกติดจรวดออกไปทำให้เจ๊สามารถที่จะโจมตีได้นั่นเอง แต่เจ๊จะเข้าไปนะครับเราจะรอให้เจ๊ตายลงไป ระหว่างนี้ให้กดไปที่คนเถื่อนครับเดี๋ยวเราจะไปคนเถื่อนลงไป ตรงนี้ที่แก้วขึ้นจุดไว้ให้นะครับเพื่อที่จะเปิดการทำงานของกับดักโครงกระดูกนั่นเอง เจ๊ตายลงไปนะครับเราใช้คนเถื่อนลงไป โอเค แล้วก็โครงกระดูกจะไปโจมตีกับเครื่องลูกไฟนะครับตรงนี้เนี่ยคุณผู้ชมจะต้องไวหน่อยเนาะเราปล่อยปูนะครับลงไปที่ด้านหลังของ ที่เก็บทองคำนะครับแล้วก็ใช้น้ำยาล่องหนครับลงไปด้านล่าง ด้านบนครับใช้เป็นไหวลงไปตรงกลาง กดยิงลูกไฟของปูเดนเลย ตรงกลางจะพังลงไปนะครับปราสาทแคนจะพังลงไปทางแคนจะไม่ออกมานะครับแล้วเราใช้คนเถื่อนลงไปด้านซ้าย เราปล่อยคนเถื่อนครับลงไปตรงกลาง แล้วก็ด้านขวานะครับใช้ก๊อปปี้รับลวง ลงไปด้านซ้ายนะครับแบบนี้ แล้วก็ที่ดอกไม้นะครับที่เราคุยกันไว้ เรารอให้โครงกระดูกครับมันมาด้วยกันก่อนครับมันเข้ามาใกล้ๆกัน แล้วก็จะเข้าไปนะครับเราปล่อยยักษ์ลงไปตรงกลาง ที่หน้าซาโมนะเลยนะครับแล้วก็ปล่อย อ่าพอโครงกระดูกเข้ามาใกล้แล้วนะครับปล่อยคิงจะได้ไม่ตายลงไปเลยก็จะปล่อยแผ่นไหวและโครงกระดูกจะตายลงไป เราใช้ควีนครับลงไปที่ X-Bow และใช้น้ำยาล่องหนลงไปนะครับแบบนี้เลยก็จะโจมตี X-Bow ได้นะครับแล้วเดี๋ยวควีนจะขึ้นไปรวมกลุ่มด้านบน ก็จะขึ้นไปนะครับแบบนี้ โอเค ควีนก็จะลงมานะครับแล้วก็จะขึ้นไป แล้วก็จะไปรวมกลุ่มกันนะครับไปด้านซ้ายต่อไปนะครับไปด้านซ้ายการเล่นก็เหลือไม่มากนะครับแต่มันจะมีจุดที่เราจะต้องใช้ถ้าไม่ตายไม่มากก็น้อยนะครับที่จะต้องเรียนรู้เนาะ เราจะเข้าไปกันนะครับโดยทางฝั่งของควีนจะเข้าไปนะครับแล้วก็คิงเป็นตัวแทงเป้าหมายของเราคือให้คิงเป็นตัวแทงนั่นเองเดี๋ยวเราจะเข้าไปกันครับโดยคิงจะเข้าไปนะครับเรารอก่อน เรารอให้คิงลงไปนะครับตัวแรกโจมตีนะยังไม่ต้องปล่อยนักล่าหัวลงไปนะครับเราให้คิงลงไปอีกอ่ะปล่อยนักล่าหัวลงไป แล้วก็ใช้ skill หายตัวของควีนเลย ก็จะโจมตีได้ดีเลยนะครับเข้าไป ด้านซ้ายนะครับแล้วก็จะลงไปด้านล่าง โอเคคิงก็จะโจมตีเข้าไปได้ไหม ได้เนาะเหลือไม่มากนะครับเราก็สามารถที่จะเก็บได้ทันเวลานะครับอย่างที่แกบอกไปนะครับว่าด่านนี้เราจะต้องไวหน่อยเพื่อที่จะให้ทันเวลาและนี่คือวิธีทำสามดาวความท้าทายมหกรรมเกม Clash สุดเร้าใจ หากคุณวางแผนจะซื้อบัตรทองคำฉากหรือ skin ใหม่คุณสามารถสนับสนุนแก้วได้โดยใช้โค้ดแก้วกล้าก่อนเติมเกมขอบคุณทุกท่านที่ใจดีกับแก้วแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ